วันนี้ไม่ใช่แค่ผมหรอกผู้ใหญ่นะครับปกครองท้องถิ่นนะท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอนะกระทรวงศึกษาธิการ หลายคนท่านแม่ทัพเอ่ยหลวงพ่อพระทุกคนมาหมดเลย มาช่วยครอบครัว ที่เขาได้รับผลกระทบซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น กับประชาชนคนไทย แต่นักสิทธิ์ไม่มา
พี่กันอยากให้กำลังใจอะไรปู่กับย่าเพิ่มเติมไหม
โหแน่นอนนะครับคือ ผมวันนี้มาอย่างแรกเลยนะเห็นตัวของคุณย่าเองในภาพข่าว นะครับก็อย่างที่เราทุกคนเห็นนะภาพคือสะเทือนไปทั้งโลก ทั้งโลกได้เห็นพฤติกรรมที่โหดของกัมพูชา นะ เนี่ยก็คือรูปของคุณย่าเลยนะครับคุณย่าผ่านมาได้ทุกวันนี้รอดมาได้ทุกวันนี้ ถือว่า เขาโชคดีแต่คุณย่าก็รอดมาด้วย การสูญเสียหลานนะ ผู้ใหญ่บอกว่าคุณย่าอุ้มหลานวิ่งไปตามหมู่บ้าน นะก็ผมก็มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าแสดงความเสียใจก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับนางคุณย่า นะ นะทางคุณปู่
ครับผม
นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะถ้าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทีมงานไว้ให้เลยแล้วก็ผ่านทางท่านผู้ใหญ่ก็ได้นะครับหากมีอะไรผมช่วยได้ผมยินดีแล้วก็เดี๋ยวผมขอเลขบัญชีเดี๋ยวผมสนับสนุนเยียวยาให้ นะอย่างน้อยเอาไปซ่อมแซมบ้าน
อืม ครับ
บ้านใหม่อ่ะศึกษาเขาสร้างให้แล้วล่ะแต่เดี๋ยวเผื่อเอามาซ่อมตรงนี้อีกหลังนึงเพราะอันนั้นเป็นของคุณพ่อคุณพ่อเขาเดี๋ยวรอออกมาจากโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวของปู่คุณย่าตอนนี้ปัจจุบันอยู่บ้านหลังไหนตอนนี้
ครับก็อาศัยนอนนี่ไปก่อนครับ
ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่บ้านที่พรุน
ครับผม ทุน
นะ
แต่มันอุดมไปด้วยความหลังที่เราสั่งสมมาตั้งแต่เริ่มคบกัน
อันนี้ผมเข้าใจ อย่างน้อยก็เป็นความทรงจำของหลานด้วยอะ
ครับ
นะของเราที่ที่มันเออผมก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ทิ้ง ได้ยาก นะของปู่กับย่ามีหนี้ไหมตอนนี้
ครับก็กับธกสครับผม
ธกสแต่เขายกให้ปะหรือว่า
อ่ายังยังไม่ได้